นี่คือพิกัดที่เอิร์ธเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งให้เมื่อกี้นะฮะ เป็นบ้านของทวดเอิร์ธเองนะฮะทุกคน นี่ เอิร์ธเข้ามาในสวนนะทุกคน ตอนนี้มันเหมือนมันจะเป็นป่าไปแล้ว มันดูเหมือนไม่ใช่สวนแล้ว นี่นะฮะทุกคนบรรยากาศโดยรอบนะ ใจกล้าบ้าบิ่นมากกับการทำอะไรพวกนี้ คือเอิร์ธโคตรกลัวเลยอะทุกคน แล้วทุกคนดูบนพื้น เนี่ย อันนี้คือขาทางกลับนะฮะทุกคน เอิร์ธกลัวว่าเดี๋ยวเอิร์ธจะไปเหยียบอะไรตัวอะไรอีก เนี่ยเห็นไหม มันไม่ไกลมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะกลับร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เออ อุ้ย น่ากลัวมากนะฮะทุกคน เอิร์ธเสียวตรงเนี้ย มันขึ้นเป็นดงแบบนี้เลยอะทุกคน
บริเวณที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ เอิร์ธเคยเจองูเห่าที่มันแผ่แม่เบี้ยใส่เราด้วยนะ แล้วก็เราเคยเหยียบงูเขียวด้วยนะทุกคน ดีที่มันไม่กัด
เสร็จแล้วฮะทุกคน ข้างหน้านี่ก็พ้นเขตละ นี่นะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปในสวนนะ อุ้ย